สวัสดีครับอ่าวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นโปรเจกต์ของตัว Mazda สอง นะครับ Mazda สอง ที่ผมพูดไว้ให้ฟังว่าอ่ามาจัดโป่งล้อนะครับ ถุงลมนะครับ คือทำโป่งเย็บนะครับ แนว Rocket นะครับ อ่าวันนี้ของบางส่วนนะครับ มาถึงแล้วถุงลมอุปกรณ์ถุงลมนะครับ มาถึงเราประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โช้คเราทำเสร็จแล้วนะครับ ตัวโช้คเราทำเสร็จหมดแล้ว อุปกรณ์เทปสายเช็คซึมเสร็จแล้วนะครับเลยจะเอาใส่ในตัวรถนะครับ อ่าเหลือรอแต่แค่ขึ้นเบ้า เบ้า เกลงในรถกับขึ้นเบ้าสวิตช์ครับ แล้วก็ประกอบถุงหลังนะครับ ตัวถุงลมเราเรียบร้อยแล้ว ชุดนี้เป็นชุดสี่วาล์ว สี่วาล์วหนึ่งถัง สี่วาล์วหนึ่งถังหนึ่งปั๊มนะครับ เป็นชุดขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงเรียบๆนะครับ สบายๆ เน้นชอบความเตี้ยโดยหลบเนินได้ขับสนุกนะครับ ชุดนี้ของผมราคาจบที่ สี่หมื่น บาทนะครับ สี่หมื่น บาทนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ ชุดนี้นะครับ ใส่รถเล็ก นะครับ อ่า อีโคคาร์ พวกซิตี้ วีออสนะครับ เนี่ยครับ พวกรถรถเล็กใส่ได้ แต่ถ้าเป็นพวกรถใหญ่นะครับ ต้องอัพอีกชุดหนึ่งคือเป็นชุดสองปั๊ม แรงดันจะเยอะกว่านี้นะครับ คือเราเริ่มเริ่มนะครับ เริ่มชุด สี่หมื่น บาทถุงลมนะครับ อ่า ตัวล้อ ล้อเป็นงานไต้หวันนะครับ ล้องานไต้หวัน ยุคนี้ ล้อแท้ ผมไม่เคยดันลูกค้าครับ ไม่เคยดัน เพราะว่า งบมันสูงในตอนนี้คือ เราก็แนะนำแต่อยู่ที่ลูกค้าเขาเลือกนะครับ แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ลูกค้า เลือกล้องานไต้หวันหมดนะครับ ชุดนี้ สิบ นิ้วนะครับ สิบ นิ้ว อ่า สิบ นิ้วนะครับ ผมสั่งมา สิบ นิ้วตั้งสี่ล้อนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ เพิ่งมาถึง เพิ่งมาถึงนะครับ โอเคนะครับ ไปแกะดูกัน นะครับ ชมกันพร้อมๆกัน ครับ คือชุดนี้ คือทางทางเจ้าของนะครับ แกต้องการให้เป็นสีดำนะครับ สีดำทั้งชุดนะครับ แต่ ผมหาของไม่ได้นะครับ หรือหาได้ต้องรอ ผมเลยตัดสินใจ เอา ไม้แกเลยนะครับเอาไม้แกคือสีนี้แต่เดี๋ยวเรามาทำสีใหม่เรามาบิ้วใหม่ตามที่แกต้องการนะครับคือเราจัดให้ได้หมดได้หมดครับแกต้องการคอนเซ็ปต์รถคันนี้ก็คือ เตี้ยๆสแตนนะครับแบบเตี้ยสุดๆแล้วก็ โหดๆนะครับโหดๆด้วย นะครับ โอเคมามามาชมสภาพตัวรถกันครับตอนนี้มาชมก่อน นะครับตัวล้อนะครับยังต้องลอง ต้องลองอะแดปเตอร์นะครับเราต้องมีอะแดปเตอร์มาชมกันครับ คันนี้คันนี้ลูกค้ามาอัพอัพท้ายครับ อัพเป็นไฟ สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้ของ เอ็ม นะครับ เอ็ม อะไรที่ ส่วนคันที่ผมพูดถึงคันนี้นะครับมาด้าคันนี้ นะครับ อ่าด้านหน้า คือเกิดการชนมาด้วยนะครับก็เลยเปลี่ยนอะไรหมดด้านหน้านะครับ เคมอะไรใหม่หมดอะไรผมสั่งไปแล้วนะครับ อ่าคันนี้ดุๆแน่นอน คือที่ผมวางโปรเจกต์ไว้ก็คือฝากระโปรงคาร์บอนนะครับฝากระโปรงคาร์บอน ฝาท้ายคาร์บอนนะครับ อะแดปเตอร์ก็น่าจะต้องลองประมาณสองนิ้วนะครับ ถ้าอยากสุดๆตอนนี้ อะแดปเตอร์ของเดิมนะครับ มืดหน่อยนะครับขอโทษด้วยอ่าอะแดปเตอร์ของเดิมตอนนี้ของพี่แกลองมานิ้วครึ่ง นะครับลองมานิ้วครึ่งมัน ถ้าความคิดผมผมเย็บผมยังไม่พอยังโหดไม่พอ อย่างน้อยต้องเป็นสองนิ้วนะครับสองนิ้วนะครับ เพราะว่า ทำผมเย็บอย่างน้อยต้อง ต้องยื่นประมาณสามนิ้วขึ้นครับผมถึงจะทำนะถ้าทำถ้าให้ผมทำผงเย็บนะครับคือคือให้ทำทำผงเย็บโดยลูกรีบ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  ผมไม่ทำคือมันไม่ใช่แนวด้านเราผมไม่ทำเด็ดขาดนะครับคือบางบางทีเราก็ต้องดูความลงตัวด้วยไม่ใช่ว่า ลูกค้าอยากทำยังไงทำให้โดยที่ว่า มันมันหลุดคอนเซ็ปต์นะครับถ้าดึงแค่นิ้วสองนิ้วนะครับ ไปทางอื่นดีกว่านะครับอย่ามาลง ในแนวผงเย็บแนว rocket แนวพวกนี้เลยเพราะพวกนี้มันต้องโหดครับทรงต้องโหดนะครับ คันนี้ก็เหมือนที่ผมเคยบอกกันไปว่า น่าจะแกเคยเคยใส่มาแล้วนะครับเคยใส่ เคยใส่ผงเย็บมาแล้วแต่คงจะไม่ไม่โอเคไม่เรียบร้อยนะครับ ฝาท้าย นะครับ ชุดฝาท้ายคง คงเป็นงานคาร์บอนด้วยนะครับ ฝาท้ายคงเป็นงานคาร์บอนด้วยนะครับคาร์บอนก็วิ่งจากที่ร้านนะครับ แล้วคงใส่ ปีกหลังนะครับเดี๋ยวตรงไหนก็ต้องเลือกกันอีกทีนะครับ คันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับเครื่องดีเซล คอนเซ็ปต์ก็คือสีน้ำตาล น้ำตาล นะครับสีน้ำตาล ล้อดำ รอชมกันนะครับว่า คอนเซ็ปต์ของเรานะครับ จะปั้นนะครับรถคันนี้มาได้ ออกมา สภาพไหนนะครับ ทีนี้ ของครบแล้วนะครับของครบแล้วเราก็ พร้อมลงนะครับพร้อมลงได้เต็มที่เพราะว่าก่อนหน้านี้เกิดจาก หลายๆอย่างนะครับในการขนส่งด้วยขนส่งก็ช้ามากแล้วก็ รอล้อด้วยเพราะถ้าล้อไม่มาผมก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ พอดีโช้คถึงพร้อมกับล้อก็เลยอ่าเราลงที่เต็มที่ครับ คันนี้กำหนดส่งเดือนหน้านะครับเดือนหน้า นะครับ แต่ล้อมาแล้วโอเคแล้วผมไม่ไม่ไม่ซีเรียสแล้วเราบู๊ได้เต็มที่ครับทีนี้ ทุ่มบนตัดแน่นอนตัดกี่นิ้วเดี๋ยวต้องลองวัดกันนะครับทุ่มบนตัดแน่นอน เพราะได้เตี้ยสุดทุ่มบนต้องตัดต้องตัดครับต้องตัด เหมือนที่บอกนะครับอ่าคันนี้ น็อตล้อนะครับเป็นน็อตล้อน็อตล้อแต่งนะครับน็อตล้อมีปัญหาไหนพี่ดูยังต่อตัวที่ขาด
ไม่เอา
หลุดยัง
อีกนิดเดียว
คือ คือน็อตล้อที่ใส่มานะครับมันมันขาดนะครับถอดไม่ได้ วิธีเดียวที่ทำได้คือต้องเจาะนะครับ เจาะน็อตตัวผู้อย่างเดียวคือเป็นงานหินเลยนะครับ งานหินเลยนะครับ คนที่ใส่น็อตแต่งนะครับผมบอกอย่างต้องควรพึงระวังนะครับนี่เลย น็อตพวกนี้นะครับใส่ได้ นะครับใส่ได้แต่ถ้าเกิดเริ่มเริ่มจะบิดนะครับให้สังเกตเลยถ้าบิดนี่คือต้องทิ้งเลยนะครับ ห้ามใส่เด็ดขาด ถ้าไปขาดที่ไหนนี่งานเข้าเลยนะครับถอดล้อไม่ได้นะครับถอดล้อไม่ได้ คันนี้ขาดมาสองตัวนะครับ ฝั่งขวาเจาะแล้วนะครับเหลือแต่ฝั่งซ้ายคือใช้เวลาเกือบวันจริงๆนะครับกว่าจะเอาออกมาได้นะ คือการเอาออก ก็ต้องไม่ให้ล้อแม็กเป็นรอยด้วยนะครับนี่คือ สิ่งสำคัญเลย นะครับ โอเคนะครับ เอาล้อออกก็ วางตำแหน่งถุงด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้าเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า ด้านหน้าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับสภาพตอนแรกมาเดี๋ยวเราจะบิ้วให้กริปเลยนะครับ ทุกจุดนะครับทำกับเราเราการันตี ครับ ตอนนี้ก็ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ถุงบนฝาบนนะครับ โมใหม่ทั้งหมดนะครับ เบ้าสวิตช์กำลังพาไปทำอยู่นะครับ ผมฝากด้วยนะครับให้ติดตามนะครับ รถมาด้าสอง นะครับสีน้ำตาลคันนี้นะครับว่าจะออกมา ในรูปแบบไหนเราจะบิ้วเราจะปั้นให้มันออกมาเป็นยังไงจะโหดได้แค่ไหนนะครับเพราะว่า เราทำรถได้ ทุกยี่ห้อนะครับจะเอาแบบไหนแค่ มาคุยกันนะครับคุยกัน นะครับงบประมาณไหน จะเอายังไงนะครับเราจัดการได้ได้หมดแต่ ต้องใส่ถุงลมรถต้องเตี้ย ถ้าให้ผมปั้นรถโดยที่ว่า ดุกดิกหรือว่า ไปแบบโยงๆสูงๆมันมันมันหลุดคอนเซ็ปต์ผมนะครับผมเลย ส่วนมากผมไม่ค่อยทำถึงถามมาผมก็ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยทำครับผมพูดตรงๆเลย นะครับบางทีเราเราก็ต้องมีแนวทางของร้านเราไม่ใช่ว่าจะทำเอาแค่เงินอย่างเดียวเหมือนกับว่ามา ขึ้นโป่งเย็บให้หน่อยล้อเดิม ล้อเดิม ผมไม่ทำเพราะว่าถ้าถึงวันที่ลูกค้านะครับลูกค้าบอกอยากใส่ถุงลม อยากใส่ถุงลมสักชุดปัญหาจะเกิดกับลูกค้าครับเพราะมันจะติดหมดเลยนะครับวงเลี้ยวพอล้อร้อนแล้วยื่นแล้วพอมันยิ่งเตี้ยครับวงเลี้ยวทุกอย่างมันมันไม่ได้เลยครับติดหมดครับบอกได้เลยลูกค้าเสียเงินเปล่าๆผมเลยไม่ ไม่ค่อยทำนะครับ ยังไงก็นะครับ รอ ฝากด้วยแล้วกันว่าคันนี้คันนี้ผมก็การันตีได้เลยว่าจะเป็นรถที่ว่าหล่อนะครับหล่ออีกคันของร้านเราแน่นอนนะครับ อ่าคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับเครื่องดีเซลเดี๋ยวรอ รอชมได้เลยนะครับว่า ประมาณไหนโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับรอชมขั้นตอนต่อไป ใส่ล้อใส่ถุงลมเสร็จเอาลงพื้นเดี๋ยวผมจะมาอ่าเทสระบบถุงลมนะครับให้ดูการทำงานแล้วก็ว่ารถเตี้ยแบนเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ